OTOPขายดีSME ขายรวยนะครับ ไปดูข้อคิดกันวันนี้ครับเขาบอกว่า อย่ายอมแพ้ถ้ายังไม่ได้พยายามอย่างเต็มที่นะครับ เป็นวิธีการคิดที่ถูกต้องเลยนะครับของนักธุรกิจทุกท่านนะครับ ถ้าคุณเจอปัญหาอุปสรรคนั้น จงมองให้ปัญหาและอุปสรรคเป็นเรื่องเล็กๆครับ แล้วก็ผ่านไปให้ได้ ถ้าคุณผ่านไปได้คุณจะได้วิธีการในการเอาชนะกับอุปสรรคไปแล้วนะครับ แล้วก็คราวนี้คุณจะไม่กลัวอีกต่อไปครับ สวัสดีฮะ
สวัสดีครับ
เชิญแนะนำตัวครับ
ครับผมเมธานราศีนะครับทำกล่องทิชชู่ครับจาก กระดาษนะครับ เราทำกล่องทิชชู่เนี่ยจริงๆทำเป็นรูปทรงอื่นๆก็ได้นะครับหลายหลายรูปแบบนะครับแต่ว่าเราตั้งใจจะทำเป็นกล่องรูปรถก่อนเริ่มแรกนะครับอ่า
ครับ แนวคิดแบบนี้เกิดขึ้นมาได้จากการที่เขาเป็นนักออกแบบครับ
ใช่ครับ
แล้วก็อยากสร้างธุรกิจของตัวเองนะครับ ลองดูวิธีการคิดของเขาปัจจุบันนี้นะครับ รับออเดอร์แบบเป็นของพรีเมียม
ใช่ครับ
นะครับ มี volume ในการสั่งอย่างต่ำต้องเท่าไหร่ฮะ
เราสั่งตั้งแต่500 1,000ก็รับแล้วครับ
500 ชิ้น 1,000 ชิ้นเท่าไหร่
ครับ
โดยประมาณชิ้นละ
เราเล็งๆไว้ตอนนี้น่าจะอยู่ที่30-40 บาทแล้วก็ได้แล้วครับ
โอเคนะครับ แล้วสำรวจตลาดแล้วมีคนทำแบบคุณเยอะไหม
ไม่มีเลยครับไม่มีเลยใช่
ไม่มีเลยเหรอ เฮ้ย น่าสนใจนะฮะ เดี๋ยวมาทำความรู้จักกันครับกับเรื่องนี้นะฮะ เป็นของพรีเมียมแนวใหม่ ตอบโจทย์ตรงใจการตลาดแน่นอน ขอบคุณผู้ให้การสนับสนุนรายการก่อนครับ ขอขอบคุณ iTop Plus ผู้นำด้านการตลาดออนไลน์ครบวงจรครับ เอเชียนโซล่าผู้จำหน่ายติดตั้งระบบพลังงานแสงอาทิตย์ครบวงจร ThaiHerbit.com คิดถึงขายส่งสมุนไพรคิดถึงไทยเฮิร์บบิท สิริมงคล Property ที่สุดของความคุ้มค่า แสงรุ่งเกษตรอินทรีย์เพื่อวิถีเกษตรกรรมที่ยั่งยืน อาริออนน้ำหอมติดรถยนต์จากบังกาเรียครับ โดยวาซาบิช็อปนะครับ เชิญอธิบายเลยครับ ไปดูภาพกันนะฮะ งานของคุณนี่นะครับ ลูกค้าอยากออเดอร์เนี่ยนะครับ จะต้องเตรียมอะไรให้บ้าง
ก็จริงๆเราต้องการแค่ให้คุณนำเสนอ present ตัว สินค้าของคุณว่าคุณต้องการสินค้าประเภทอะไร
ครับ
ถ้าสมมุติคุณต้องอยู่ชายทะเล บอกว่าเฮ้ยเราอยากทำของพรีเมียมให้กับแจกให้กับนักเดินทางนักท่องเที่ยวก็เราก็ออกแบบให้เกี่ยวกับชายทะเลของคุณได้
ครับ คุณสามารถออกแบบเป็นหน้าตาของผลิตภัณฑ์หรือโลโก้สินค้าได้ทุกรูปแบบ
ถูกต้องครับ
นะฮะทำไมคุณถึงเลือกเปิดตลาดด้วยรถ
คือเรามองว่ากลุ่มรถเป็นกลุ่มคนที่คนประเทศไทยคนชอบรถเยอะนะฮะ
ครับ
เราก็เลยมองว่าเราลอง ตลาดด้านนี้ก่อนว่าลองรถดูว่าเขาชอบไหม ถ้าแต่มีการตอบรับอย่างดีนะฮะว่า
ฮะ ครับ
อย่างบริษัท True หรือบริษัทโตโยต้าอะไรอย่างเงี้ยเขาก็อยากได้
โอเค
เราก็เลยแบบลองตลาดลงเข้าไป
โอ้โหนี่ถ้าคุณไปเปิดตลาดในงานมอเตอร์โชว์นะทุกคนทุกเจ้าอยากจะแจกรถนี่คุณก็สามารถรับออเดอร์ได้เต็มที่เลยนะ
เรา ใช่เราแบ่งตามรูปทรงแบบรถยี่ห้อของคุณเลยเราทำออกแบบให้เลย
อ่ะ ครับในการสั่งต้องสั่งอย่างน้อยกี่ชิ้นฮะ
อย่างน้อยผมเล็งๆไว้สัก500 1,000ชิ้นก็โอเคละ
ชิ้นละ
ชิ้นละ20-30 บาท
ครับกี่วันเสร็จฮะ
รวมค่าถ้าผลิตเนี่ยไม่กี่วันหรอกครับแต่ว่าเราต้องมานั่งออกแบบก่อนช่วงการออกแบบก็น่าจะประมาณ15-20
ครับ อืม
วันก็น่าได้ละ
คุณมีแนวคิดในการเลี่ยงเรื่องลิขสิทธิ์หรือว่าในการที่จะรักษาลิขสิทธิ์ยังไงฮะเรื่องรถเนี่ยบางคนอาจจะคิดว่าเฮ้ยเขาทำแบบลิขสิทธิ์ ใช้รถมานะครับในการที่จะออกแบบแบบนี้หรือเปล่า
คือรถเนี่ยขอบอกเลยครับว่า ตัวรถเนี่ยรถมันหน้าตาเหมือนกันแหละครับแต่ว่า
ครับ
เราก็ออกแบบให้หน้าตา มันแตกต่างออกไปจากรถยี่ห้อทั่วไปนะฮะแต่ทีนี้ถ้าในกรณีที่คุณต้องการสินค้าของคุณเองเช่นคุณอยากทำรูปล้อรถของคุณ
อืม อืม
บริษัทล้อรถคุณก็ทำรูปล้อรถของคุณได้เลยเป็นยี่ห้อใส่ยี่ห้อของคุณใส่อะไรก็เป็นไม่มีลิขสิทธิ์เป็นลิขสิทธิ์ของคุณเอง
อืม ครับโชว์แกะให้ดูได้ไหม
นะครับ นี่เลย
ครับ
ดึงมา
อ่ะโชว์แกะให้ดูต่อหนึ่งชิ้นเลยฮะอันนี้วิธีการดึงเดี๋ยวกล้องซูมมานิดนึงฮะเขาดูวิธีการที่เขาดึงทิชชู่ออกจากนี้อาจจะดู basic basic หน่อยนะแต่ว่าดูฮะอ่ะลองดึงสัก10 แผ่น ดึงฟึบดึงอีก นะฮะคือตอบโจทย์นะฮะโอเคไหนลองแกะออกดูดิฮะขอดูหน่อยว่าพอแกะออกมาแล้วหน้าตามันจะเป็นยังไง
การแกะก็ง่ายๆครับก็เป็นงานกระดาษทั่วไปครับ
มากล้องก็จับไว้นะครับให้ดูนี่ที่หนึ่งว่าวิธีการแกะ
เรามันเป็นงานออกแบบอะครับว่า
คุณส่งมอบเป็นรูปรถเลย
ถูกต้องครับ
อ๋อไม่ได้ให้ลูกค้าไปนั่งประกอบเอง
หรือว่าใครสนใจที่จะเอาไปประกอบเองก็ได้นะฮะ
ได้ไหม
ได้ได้
อ่ะคุณแกะออกมาเลยได้ไหมแกะให้เป็นกระดาษแผ่นเดียวได้ไหม
อ๋อเดี๋ยวผม
ขอชม อ่าอ๋อนะฮะอ่ะนะคุณลองดูคันนี้
อ่า อ่า
ลองแกะออกมาให้กลายเป็นกระดาษแผ่นหนึ่งได้ไหม
อ๋ออันนี้เราติดกาวติดอะไรแล้วแต่จริงๆแล้วมันสามารถแกะ
อ่ะเปิดให้ดูด้านหลังครับอ่ะ
อ่าแกะเป็นส่วน
โอเคฮะแกะตรงนี้อ๋อ
ๆอย่างเงี้ยแล้วก็
ใส่ทิชชู่ตรงนั้น
ใช่จริงๆเราชอบงานด้านการประกอบกระดาษนะฮะ
อ๋อ
เราก็แกะกระดาษออกมาอย่างนี้ได้เลยเห็นไหมฮะ
อ๋อครับ โอ้โหนะเข้าท่าฮะ
พอคุณประกอบเสร็จคุณก็
นะครับ
หมายถึงว่าทำเสร็จแล้วคุณก็เอา
อืม ขอสนนิดนึงอธิบายไปเลยครับเชิญชวนเลยฮะ
ได้ อ่า
ผู้เชิญชวนเลยครับถ้ามองหาสินค้าแบบนี้
จริงๆ งานประกอบกระดาษนะฮะ ในประเทศต่างประเทศเขาก็ทำกันมานานแล้วนะครับประเทศไทยเราก็
อ๋อฮะ
มีคนชอบทำการประกอบกระดาษนี่มาเยอะนะฮะ
ฮะ
แล้วเราก็เลยมองว่าเอออะไรทำอะไรให้มันมีมูลค่าได้เราก็ลองเอาอันเนี้ยมาทำให้มันเกิดมูลค่าขึ้นมาก็สนุกดีครับ
อืมอุ้ยตาย อืม
เป็นงานสนุกสนุก การสร้างนวัตกรรมครับเป็นเรื่องสนุกสนานนะฮะ
ครับ คุณไปเรียนวิธีการคิดแบบนี้มาจากไหนฮะ
ความชอบส่วนตัวมากกว่าครับคือโดยส่วนตัวเป็นนักออกแบบเป็นคนออกแบบงานสิ่งพิมพ์อะฮะ
อืม อ๋อโอเค
แล้วเราก็มองว่าเออถ้าเราทำอะไรที่มันเป็นงานกระดาษที่มันเป็นชอบความชอบส่วนตัวมันก็สนุกดี
ครับ โอเคครับอ่ะนะฮะถ้าคุณอยากได้งานแบบนี้นะครับ
ครับ
นะฮะผมลองรื้อดูนะครับดูว่ามันยุ่งยากซับซ้อนไหมนะครับปรากฏว่ามันก็เข้าใจง่ายๆนะฮะคือเป็นการออกแบบกระดาษให้กลายเป็นกล่องทิชชู่นะครับพิมพ์คำนี้เลยฮะเข้าไปที่
ใช่ฮะ
Facebook ครับพิมพ์คำว่า inbox
Paper
paper นะครับหน้าตาแบบนี้เจอเลยนะครับขอบคุณมากคุณเมธานราศรีกล่องทิชชู่รถยนต์ครับ
ใช่ ครับ สวัสดีครับ
ขอให้คุณขายดีและขายรวยนะครับ